สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ ต้องต้าพารวย พามาพบกับพี่สุรพร สิริโทนะครับอยู่อำเภอบุญทริก
นี่ไงนี่ไง
จังหวัด
ครั้งแรกเลยเนี่ย
อุบลราชธานีนะครับเป็นเจ้าของสวนยางสวน ปาล์มนะครับ ที่ใหญ่ของภาคอีสาน แล้วก็ใช้ ผลผลิตซุปเปอร์กรีนแคปซูลฮิมิพลัสของบริษัท Yes We Can Do ของเรานะครับ
เรามาดูต้น
มาชมตรงนี้นะครับนี่คือ จันทร์ 1 2 3 4 5 6 7โอ้โหรอบคนต้นเลย เดี๋ยวเราจะไปถามเขาดูนะครับว่า เขาใช้กันยังไงวิธีใช้ยังไง มา อันนี้ปาล์มกี่ปีแล้วครับ
ประมาณ6 ปี
6 ปี โอ้6 ปีต้นอันนี้ถือว่าใหญ่หรือว่าปกติ
ปกติ
6 ปีนะครับดู6 ปีนี่มันให้ผลผลิตกี่รอบแล้วครับ
ก็เมื่อปีที่แล้ว กับปีนี้
เพิ่งออกได้สองปี
เพิ่งออกแต่ก่อนไม่ได้บำรุงมันไง
อ๋อ
<laughs>
ปกติแล้วปลามันจะออก2
ไม่ค่อย
ปีครึ่งก็ออกแล้วเนาะ
ก็เข้าใจอยู่ผมเนี่ยผมมาสวนถูกนี่ถือว่าโอเคนะเนี่ย
นี่คือแบบประมาณว่า4 เดือน <laughs> ยังไม่ได้มาสวนเลยนะ
มันไม่ค่อยมีเวลา
แต่ก็ใช้แต่ก็ให้ลูกน้องมาฉีด โหนี่ออกเกือบทุกต้นเลยนะครับออกทุกต้นเลยหรือเปล่า
ก็กำลังหมายก็ว่าปีนี้ฝนมันอาช้าไง
มันดี
โอ้โห อันนี้เขาเรียกทลายใช่ไหม
ครับผม
ของพี่นี่ได้กี่กิโลครับแบบนี้
ก็ประมาณสัก20ถ้าอันนั้นสุดนี่ก็10 กว่าหรือ 20นี่แหละ
20 โอ้
อันนี้
อันนี้
ต้นหนึ่งเป็นร้อยกว่าโล
ต้อง ถ้ามันออกอย่างนี้แล้วนี่ เออ อีกนานขนาดไหนอ่ะมันถึงจะเก็บได้
ก็ประมาณ อีก2 เดือน
อีก2 เดือนก็
มันจะตัดไล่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 ไปเรียงไป15
อ๋อ
วันตัด
คือถ้าอันนี้แก่เขาก็จะตัดออกไปก่อน
ครับถ้ามันสุกก็ตัดไปที่เหลือก็ไล่กันไป
อ๋อที่เหลือก็ไล่กันไปนะคะแล้วพี่ฉีดยังไงอะตอนนี้ให้จ้างเขาฉีดยังไง
อืม
จ้างฉีดไหมก็ว่าก็เป็นจ้าง
สะดวก
แล้วแต่สะดวกบอกเขาเลย
เออวันนี้ถึงกำหนดไปฉีดได้ละ
อ่าแต่
แล้วก็ลืมไปอีก
ส่วนมากไม่มันไม่มีกำหนดแล้วแต่คิด
เออ
คิด คิด คิดเยอะวันไหนอยากว่างว่างั้นเถอะ
เออค่ะถึงได้มาฉีดใช่ไหมคะ
ถึงมาถ้าไม่ว่างก็มา ปกติไม่ได้ต่อเนื่องผมฉีดเนี่ยไม่ต่อเนื่องแน่นอน
อืมอืม
ไม่มีมากก็ว่าผมว่างเมื่อไหร่ผมก็มา
อืม
ส่วนมากนี่95%คือไม่ว่างผมหยุดงานวันอาทิตย์วันเดียว
อืม
วันอาทิตย์วันเดียว
ลองไปดูนะดูใบจะเขียว
คือพี่เขาจะทำเป็นเปิดเป็นอู่ ซ่อมรถด้วยนะคะอู่ ประกันอู่ประกันออโต้
อืม
โอ้น้องใหม่การยาง
รถ อ่านะคะก็เลย
มาใช้บริการได้
ทำอยู่คนเดียว ทำอยู่คนเดียว
ต้นนี้กำลัง เดินได้ไหม
ค่ะได้ค่ะ หนูช่วยค่ะได้
ทีนี้ฝนมันค้างไง
สังเกตนะครับใบ
ผม
ใช้ซูเปอร์กรีนของเราใบจะเขียวเข้ม
ทำความสะอาดก็ไม่ได้ทำมันก็ให้ทำความสะอาดแต่ไม่ได้
ใบจะเขียวเข้มเลยนะครับ
คอย ตามยถากรรมก็มากกว่า
เขียวมาก นี่ขนาดว่าใช้ยังไม่ ตามสูตรของบริษัทเรานะครับ โอ้มีทุกอันนี้เลยนี่ว่ะ
ออกทุกต้น
ออกทุกต้น
ออกทุกต้นนะคะ
ทุกต้น กี่ไร่ครับพี่ทั้งหมดเนี่ย
นี่28 ไร่
28 ไร่
อีกฝั่งทาง
28 ไร่นี่ฉีดครั้งหนึ่งกี่เม็ดเนี่ย
กำหนดไม่ถูกหมายความว่าถังหนึ่งเนี่ยผมจะใส่3 เม็ด
ถังกี่
200
ถัง
ถัง
ลิตรเหรอ
200 ลิตร
200 ลิตร
อืม
ให้เขามาฉีดบางทีเขาก็ใส่ถังหนึ่งบางทีก็5
อ๋อ
ถังบางทีก็แล้วแต่เขานะ
อ๋อแล้วแต่คนฉีด
แล้วแต่คนฉีด
อ๋อ
ถ้าต้นหนึ่งฉีดเยอะมันก็ใช้เยอะ
ก็จะเยอะ
ถ้าฉีดน้อยก็ต้อง
ที่นี่ไม่ตายตัวบางทีเขาก็จ้างคนงานมาบางทีเขาฉีดบอกว่าบางทีก็2 ถังบางทีก็3 ถังบางทีก็3 ถังครึ่งมันไม่แน่นอน
28 ลิตรเอ้ย28 ไร่นี้ใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
โอ้ดูนะครับนี่คือ
อืม
บางที
สวยมาก
มันก็เปลี่ยนแปลงอยู่ ถ้าจะพูดตามหลัก ให้ ถ้าตามแคตตาล็อกมันต้องใส่15 วันหรืออะไรฉีดไป
15 วัน
15 วันครั้ง
ผมนี่หน้าแล้งนี่ไม่ฉีดเลย
อืม
ความจริงก็ผิดเลยพี่
เข้าใจผิดนะคะ
หน้าแล้งนี่ต้องฉีดเลยฉีด
หน้าแล้ง
เข้าใจ
บำรุงมัน
บางทีก็ติดธุระอะไรของผม
แต่สวยมากนะครับเป็นสวนปาล์มที่เขียวสวยมาก
ค่ะ
ที่ถามว่าข้างนอกว่าสวยไหมอ่ะมาสวนนี้โอ้โห เขียว
ปุ๋ยเนี่ย
เพื่อไปที่ใส่ปุ๋ยเคมียังไง
3 ปีมานี่เคมีมันยังไม่ใส่
อ๋อ
เอาจริงๆนะเนี่ย
จะใส่แค่ขี้ไก่
ขี้ไก่
ขี้ไก่อย่างเดียว
ขี้ไก่เนี่ยใส่ต้นละสอบ
ตัวละกระสอบ
ปีนี้ยังไม่ใส่
ปีนี้ยังไม่ใส่ อันนี้ปีนี้ยังไม่ใส่เพราะปีนี้ใช้อีเขียวอยู่นะ
<laughs>
คือแต่ว่าก็ยังไม่ได้ใช้ต่อเนื่องนี่ขนาดไม่ได้ใช้ต่อเนื่อง
แต่ว่าโอ้โหนี่
มันกำลังเริ่ม
อ๋องั้นอีก2 เดือนพี่ก็เก็บได้เยอะเลยค่ะ
ปกติก็เก็บหมายก็ว่าเฉลี่ยบางต้นมันก็สุกบางต้นก็อันนั้นนะ
บางครั้งมันสุกใช่ไหมคะ
สุกครับ
อ๋อ
เฉลี่ย มัน อาชีพเสริม
อาชีพเสริม
นี่คืออาชีพเสริม
28 เสริมอาชีพเสริมเนี่ย
28 ไร่
ตัดรอบหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าปีที่แล้วเนี่ยสองสวนเนี่ยก็ประมาณเดือนหนึ่งประมาณ30 ตัน
30 ตัน
30 ตัน
ที่ว่าไม่เข้าเป้านั่นน่ะ
แต่
ตันเท่าไหร่คะ
แล้วขึ้นลงตามตลาดโลก
อ่า
<laughs> เอาที่ได้ขายมาดีกว่า
ไม่เอา ที่ขายมา
ก็ 3,000 4,000 นี่แหละ
ตันละ3,000 ถึง 4,000 เฉลี่ยตันละ
วันละ
ตันละ
คูณ30เข้าไป
ก็ที่เราเห็นที่เขาเขียนว่า
คูณมาก่อนคูณมาก่อน
ก็หมายความ30 ตันตัน
เก้าเก้า
100,000
ก็ประมาณ
ประมาณ
ตัดครั้งละแสนแล้วใช้อีเขียวไปกี่เม็ดอะครับ
อีเขียวนี่เพิ่งใช้
คือพี่เขาสั่งทีละโปรค่ะ
2ปีมาเอง สั่งทีละ
<laughs>
ทีละโปรสองโปร
25 เมตรไม่มี
ใช่
เอาตังค์ไปใช้ส่วนอื่นซะมากกว่า
โอ้
พี่เขาสั่งมาทีละโปรนะคะแล้วก็ปลุกเข้ามาหานี่แหละค่ะ
ใช้ไป 2 โปรแต่ตัดได้ 100,000ไม่ธรรมดา
มันก็ ที่จริงมัน ก็กำลังนะฝนก็ปีนี้ฝนมันทิ้งช่วงด้วย
แต่ทีนี้ต่อไปนี้นะต่อหนูจะบังคับให้พี่ฉีดให้มันตรงเวลานะคะพี่เพราะเพื่อที่พี่จะเก็บข้อมูลแล้วก็จะได้อธิบายให้กับคนที่เขา
โอ้โหครับออก สวยมากนะครับปาล์
ได้อีกไง
ม6 ปีใช่ไหมครับ6 ปีกว่าๆเกือบ7 ปี สังเกตดูว่าจะติดทุกต้นนะครับติดทุกต้นแล้วก็จะสวยมากๆโอ้โหดูดิรอบ
แล้วที่พ่อเขาเสียบไว้เขา
โคนต้น โอ้ยสวย ข้างๆก็มีไร่ ยางพารา ไปนู่นละ
เข้าใจ
หน้าก็ เยอะเหมือนกัน
พี่หนูมีคนงานให้จ้างมาเฝ้าสวนไหมหนูมีคนงานหนูแนะนำมันจะชอบเลยแหละ
งาน โอ้ยถ้ามาตัวนี้ผมก็ลงลาวไม่ดีกว่าเลย
เนาะ
<laughs> ที่นี่ติดกับประเทศลาว
ลาว
ที่นี่มันจะเป็นเขตช่อง
การเดินทางก็ประมาณจาก ขอนแก่นมาจากอบรมมาก็ เกือบ10 ชั่วโมง
ขับรถกินหลังปักแต่ง
นี่มา
<laughs>
ก็โอเค ทลาย
เอาแล้วนั่นโดนตัดหรือโดนอะไร
เทสดูว่ามันสุกหรือไม่สุก
อ๋อ
อ๋อ
แล้วพวกศัตรูรบกวนอะไรเนี่ยมีไหมครับ
ไม่มี
อันนี้เทส ไม่
ถือว่าไม่มีเลย
อันนี้พี่เขาเสียบกันเชื้อราเขาบอก
ผมลองใส่กันเชื้อราใบมันที่แรกมันมีเชื้อรา
อ๋อนี่มีกันเชื้อรา
อืม
แต่ว่าเลิกใส่แล้วแหละ
อืมเป็นแบบนี้ เลิกใส่แล้ว
ลองดูเฉย
นี่ด้วย
โอ้จะใหญ่มากอันนี้มันออกมาได้กี่เดือนนะครับกี่วันกี่เดือน
สวยมาก
ก็ประมาณ อันนี้ประมาณ2 เดือนกว่าๆ
เอ๊ะเป็นความรู้พี่ หนูเห็นเขาเขียนไว้ว่าปาล์ม
อ่า ครับ
ปาล์มเป็นอยู่ในทลายเหรอที่มันราคาปาล์มจะ3.5หรือว่าที่มันร่วงเขาเรียกว่าเป็นยังไงอะ
เกรดมัน
เหรอ
17% หรือ18
มันร่วงเหรอหรือว่ายังไง
มันสุก คำว่าสุกนี่มันมีสามอย่างสุก
อือฮึ
25% สุก50หรือสุก90
แล้วอย่างนี้เขาเรียกว่ากี่เปอร์เซ็นต์
ไอ้นี่ยังไม่สุกเลย
อัน
ยังไม่สุกเลย
อีกประมาณ2 เดือน
นี้ยังไม่สุกนะครับ
2 เดือนถึงจะสุกเข้าไปแล้วทีนี้25%
ครับ
โอ้โห
อีกราคาหนึ่ง
ที่จริงปริมาณน้ำมันมันยังไม่เต็มร้อย
อ๋อ
หมายความว่ายังไม่ถึงสุกเต็มที่ถ้าสุกเต็มที่เขาก็ซื้อตามราคาปกติ
อ๋อ อืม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 
พวกปาล์มค่อนข้างจะยังไม่สุก ถึง100%หรือไม่เกินครึ่งนะก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์น้ำมันยังไม่ถึง เขาแบ่งผมนี่แหละแบ่ง
อืม
โอ้แต่ต้นใหญ่มากนะ
อ๋อพี่ที่พี่ไปแบ่ง
ก็ต้องแบ่งเกรดมาครับว่าเปอร์เซ็นต์น้ำมันนี่ถ้ามันยังเหลืองๆอยู่นิดหนึ่งเหลืองก็สุกนี่หมายความว่าสุก100%สุก25%สุก50%เราก็มันจะอยู่สุกในระดับจากกี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อเราถึงจะให้ราคาได้ตามเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ราคา ครับถ้ามันไม่สุกก็ปริมาณน้ำมันมันก็ยังไม่เต็มร้อย
อืมอืม
ถ้ามันสุกมันก็
โอ้แต่สังเกตดูใบเขียวมาก
100%
เป็นสวนปาล์มที่สมบูรณ์มากนะครับ
อันนี้
ผมไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่ไม่ได้มา
อันนี้ขนาดไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่นะครับ
เกือบพาหลงนะคะเนี่ย4 เดือนไม่มาสวนปาล์ม
ดู สวยจริงๆครับ เป็นครั้งแรกนะที่ <laughs> ได้เห็นสวนปาล์มที่ สมบูรณ์มากๆ โอ้โห28ไร่
ผมไม่ได้ต่อเนื่องหน้าแล้งเนี่ยมันจะไม่ได้รับอะไรเลยปล่อยธรรมชาติ
อืม ไม่ถ้าเกิดหน้าแล้งพี่ต้องฉีดตัวนี้เข้าไว้มัน
เดี๋ยว
จะดูดซึมไว้ก่อน
จะพยายาม
ใช่ค่ะ
มีที่เหลืออีกไหมพี่ไปปลูกอันนี้ดิ อินทผลัมอ่ะ
ผมลองอยู่เก็บข้อมูลอยู่
เกี่ยวข้อมูลอยู่ใช่ไหมโอ้กิโลละ500ผม
ไอ้นั่นไม่เท่าไรหรอกหมายความว่าหนึ่งผมฝืนได้จะพาไปนะผมลองอยู่
อืม
ผม
แล้วถ้าใช้ ซูเปอร์กรีนเนี่ยฉีดนะ1 ปี 6 เดือน
กำลังพัฒนาหนึ่งอินทผลัมเนี่ยเพศผู้เพศเมียสองสายพันธุ์
แทงจันทร์
ผมน่ะ รู้ว่าถ้าปลูกลงไปปุ๊บไม่ตัวผู้ก็ตัวเมียแหละ
<laughs> มันก็ใช่ แต่
แต่เราก็มา ก็เหมือนปาล์มนี่แหละ
มันต้องผสมกันอ่ะเนาะ
ถ้าเราจะเอา ไปเป็นพันธุ์เราต้องดูโครงสร้างของมันถ้าสมบูรณ์สมบูรณ์เลย
อ
ใช่ใช่
ถ้าอย่างนี้
ืม
ต้นไม่สมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์เต็มร้อยเอาไปก็ไม่สมบูรณ์เหมือนกัน
ไม่โตฉีดอะไรก็ไม่
อืมใช่
อินทผลัมเหมือนกัน
โต
แล้วของพี่ปลูกพันธุ์อะไร
ของผมมี อินทผลัมเหรอ
ครับใช่ครับ
เอาบาฮีเล็กๆนัวเมจูน
อ่า
คือ
แล้วทำไมไม่เอา
มิกเลย
KL1 มาปลูกเลยอ่ะ
KL1 นี่ ผมดูแต่ราคาผมก็แม่บ้านจะฆ่าผมแล้ว
<laughs> ต้นละ600นะ
<laughs> นี่ไปสวนที่อุดร
บางทีเขาประมาณต้นละ100ไหมต้นกล้าเขาอะ
ผมนี่เพาะ2 ปีกำลังศึกษาอินทผลัมเนี่ย ผมเคยเพาะใส่ถุง
เกิดไหมคะ
ประมาณ3 เดือนเนี่ยรากมันจะยาวขนาดนี้นี่ผมลองเอาเวลามันงอกยัดลงดินเลยมันจะเป็นยังไงเนี่ย
อืม
อืม
ถ้ารากมันแข็งแรงสมบูรณ์
ก็ขึ้นเหมือนกันนะ
ถ้าไอ้ ภูเขาไฟไม่ระเบิดไม่ตายแน่นอน เพราะว่ามันเป็นพืชทะเลทราย
<laughs> ใช่ใช่
ใช่ใช่
ผมเคยดูทีวีทะเลทรายเนี่ยเขาเรียกว่าโอเอซิสนั่นแหละนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้ว
แล้วอินทผลัมเกิดมาได้ไงไม่รู้
การรอบคอบการละเอียดคนอาหรับไม่มี
<laughs> อย่าไปพูดอย่างนั้นอย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะได้ยิน
เอาจริงๆเขาไม่แคร์ส่วนนั้นเขามีทรัพยากรอย่างอื่น
<laughs> ใช่มีน้ำมันใช
เขาผมพูดถูก
อ่าเขามีน้ำมัน
่
อินทผลัมน่ะเขาเพิ่งมาทำธุรกิจกันส่วนมากจะอยู่ใน โซนของ บังกลาปากีสมากกว่า
ใช่ใช่
อ๋อใช่ใช่โซนนั้นมากกว่า
เพราะว่า อินทผลัมเนี่ยผมจะบอกให้ถ้าน้ำไม่ขังปลูกในนาก็ขึ้น
อืม
10,000% เพราะว่าระบบแบบเดียวกันเนี่ย
ใช่ครับเป็นพืชตระกูลเดียวกัน
แต่ว่าแข็งแรงกว่านี้
แสดงว่าพี่ศึกษาละเอียดมากเลยนะเนี่ย
ก็พอรู้
ศึกษาละเอียดมากเลย
<laughs>
อินทผลัมเนี่ยถ้าให้น้ำนี่ลูกนี่โตแน่นอน แต่ว่ารสชาติจะเป็นยังไงก็มันขึ้นอยู่กับพันธุ์ที่จะมาผสมลูกมันเนี่ย
คือที่ผมไปชิมนะ KL1 นะรสชาติหวานมากเลยลูกดิบนะทานผลสดนะ
ทานผลสด
ครับอร่อย กินแล้วติดใจเลยวันนั้นไปถ่ายทำ
บาฮี ยังไม่เคยไปทาน
บาฮีทานผลสดบาฮีมีสองอย่างบาฮีเล็กกับบาฮีใหญ่
สวนของบาฮีนี่จะอยู่จังหวัดอะไรบ้างคะพี่
ส่วนมาก ฮะ
สวนที่เป็นเขาปลูกของพันธุ์บาฮีเนี่ยที่
เยอะๆอะ
ข้อมูลเนี่ย
เราเยอะๆแล้วอ่ะ
มัน
ในไทยเราเนี่ย
เขากำลังเริ่มส่วนมากภาคเหนือซะมากกว่า
อืม ส่วนมากภาคเหนือใช่ไหมคะ
เขาก็ว่า
ถ้าสวนปาล์มนี้ทั้งหมดเนี่ยถ้าเป็นอินทผลัมนะโอ้โห
ผมกำลังศึกษาผมปลูกแทรกระหว่างนี่ผมปลูกนี่หมายความว่าถ้ามันไม่ได้ผลผมมีรถแทรกเตอร์อยู่ผมจะไถมันออก เอาจริงๆหมายความว่าเราต้องศึกษา
ใช่ใช
หมายความว่า
่
ผมกะจะลงสัก1,000 ต้นผมจะศึกษาว่าต้นไหนมันสมบูรณ์มันจะออก ผมเคยซื้อมาต้นหนึ่งเขาปลูก เขาเอามาจากไหนไม่รู้ผมไปซื้อมา1,000เรามาปลูก มันมีทลายอยู่เขาเรียก ไม่เรียกทลายเราเรียกอะไรล่ะ
พวงอินทผลัมเขาเรียกอะไรนะที่มัน
จัน
จัน
จันทร์เหรออินทผลัมที่เรียกจันจัน
จันคือตอนที่แทงออกมาใหม่ๆอ่ะ
นะเขาเรียกจันแต่ว่ารวมเปอร์เซ็นต์
อ๋อจันทร์ที่ยอดมันนะ
ครับ
มันมี17จัน
โอ้นี่เยอะเยอะ
เยอะนะ
โดยที่ว่าผมนี่ศึกษาเองเขาปลูกแบบไม่ดูแลไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้นอะไร ผมไปดูเอ๊ะผมซื้อมา1,000ผมมาปลูกพอดีมันจะตายแหละไม่ตายแหละผมลืมมัดใบมันไง
อืมอืม
แล้วมันจะแต่ว่าถามเด็กว่ามันไม่ตายรากมันน่ะแต่ว่ามันจะฟื้นอีกประมาณ2 ปีครับ
โอ้โห
ก็ถือว่าศึกษาไป
ก็ถือว่าศึกษาไปใช่
เอาอีเขียวเราไปฉีดเลยคุณเขียวของเราไปฉีดเลย รับรองพี่ฟื้น
อันนี้มาเยี่ยมชมสวนที่นี่ อันนี้เป็นแค่สวนหนึ่งฝั่งนี้ใช่ไหมคะ28ไร่
มันมีอีกจุดนู่นแต่ว่าต้องสุด
อีกตรงโน้นอีก
แต่สวยจริงๆนะครับ
คือของพี่เขาจะมีทั้งหมดที่ประมาณ100ไร่
อันนี้ใช้คุณเขียวไปแค่ 2 โปร
ร้อยไร่หมายความ1 2 3
ค่ะ
นะครับ
1 2 3นี่เข้าใจไหมหมายความว่าครึ่งคำครึ่งขนาดนี้
ค่ะ เป็นส่วน
โอ้โห
ก็หนูอยากดูไอ้นี่สวนที่มันที่พี่เพิ่งปลูกด้วย
ใหญ่มาก แล้วก็จะติ ดรอบโคนรอบคอเลย
ถ้าพูดแล้วยานั่นผมนะ
ครับ
หลักความจริงถ้าเรามีใจกุศลร่วมกันไม่จำเป็นต้องเชื่อฟังนโยบายของรัฐ
ใช่
ผมฟังปาล์มเนี่ยจะไปซื้อจากคอสตาริกาเม็ดละ20-30 บาท พูด มันไม่ได้วิเศษ
เอาเม็ดอย่างนี้ปลูกก็ได้ใช่ไหม
ขอให้มันสมบูรณ์แล้วดูโครงสร้างอันนี้มันไม่ดูเท่าไหร่มันไม่เขียว
ครับ
ดูโครงสร้างอะไรมัน แล้วก็ถ้ามันสมบูรณ์
อันนี้ถือว่าสมบูรณ์ไหม
มันมีต้นหนึ่ง <coughs> ถ้าคนอยู่กรุงเทพจะรู้ต้นอินทผลัมโอ้ยต้นปาล์มอยู่วัดราชนัดดา
อ๋อวัดราชนัดดา
ลองไปดู
ต้นวราช
ต้นวัดราชว่าทลายมันใหญ่ขนาดไหนเขามาปลูกที่เนี่ยประมาณ3
อืม
ต้น หามสองคนไม่ขึ้น
อ๋อ
<laughs> นี่คือมันขึ้นอยู่กับพันธุ์ของเขาใช่ไหม
แล้ว มันก็ขึ้นกับสายพันธุ์มัน
แต่นี่ก็โหสุดยอดแล้ว
มันขึ้นกับสายพันธุ์กับความสมบูรณ์
กับความสมบูรณ์มันถ้าต้นสมบูรณ์มันก็ออกมาสมบูรณ์
ดู
อืม
ถ้าไม่สมบูรณ์มันก็ไม่สมบูรณ์อ่ะ ผมวิเคราะห์เอาเองนะเนี่ย สายพันธุ์มันก็เกี่ยวอยู่แต่ว่าสภาพแวดล้อมนี่เป็นตัวการเลย
มันเป็นสิ่งสำคัญเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่
มันก็ขาดธาตุอาหารขาดอะไรอะไรไปมันก็
ที่มายืนคู่กับโน้นอ่ะที่ให้เข้าถ่าย
เอ้า
เราจะทำโปรโมทให้ น่า เราก็หล่องามหล่อสวยพอกันอ่ะ
กางเก งก็ไม่ได้ซัก
ไม่เป็นไร
เสื้อเอายืมเสื้อนักเรียนมาโอ้โรงเรียนมา
<laughs> เท่าแก่ก็อย่างนี้แหละครับเป็นเรื่องธรรมดา
โอ้
เดี๋ยวนะ
เมียก็บ่นบ่อยๆ
<laughs> เอาล่ะแม่บ้านก็โชว์หน้าไว้นะคะนะเราก็เป็นนี่
นี่หนึ่งสอง โจ๊ะ
ดีวีดีคนรู้จักผมทั่วประเทศด้วยนะเนี่ย
อืม
เอาแน่นอนครับ
แน่นอน
ไม่ใช่นี่คนจะเบื้องหลัง
คนจะเพราะว่าพี่เขาเป็นอยู่สมาคมอยู่แล้ว
คนเคยเรื่องกับผมเยอะ แต่ว่าตอนนี้ก็พวกอาจจะเรื่องบางคนก็จะโทรมาด่าบางคนก็จะโทรมามึงยังไม่ตายตัว
<laughs> แสดงว่าไม่ออกไปนั่นเขาเลยใช่ไหม
โอ้โหเขียวมาก
ผมมีเพื่อนเยอะประมาณหลายพันคนหรอกแต่ว่าหลายปีมาแล้ว
พื้นที่แถวนี้เขาปลูกปาล์มเยอะไหมพี่
ก็ พอมี
พี่แนะนำให้เขาใช้อีเขียวดิเราจะได้ช่วยให้เขาลดต้นทุน
ยังไม่ได้ ผมยังไม่มีโครงการมีอันนั้นยังกำลังลองเดี๋ยวว่า
<laughs> ดูสวยมากครับ สวยจริง
ถ้าพี่จะต้องเก็บข้อมูลพี่ก็ต้องให้มันตรงเวลาสัก4 ครั้งพอก็ได้
ๆอ่ะต้า
5 วัน 15 วัน
อ่ะ
เดี๋ยวผมจะอันนั้น
ฮะ
เอาปิดเทค
ค่ะ เอา background ด้านหลังนี่เลย
อ่ะ
ค่ะอันนี้เป็นแค่สวนส่วนหนึ่งของคุณพี่สุรพรสิริโทนะคะที่อยู่อำเภอบุญทลิกนะคะตัวแทนอีเขียวนาโนของเรานะคะที่จังหวัดอุบลราชธานีเป็นเจ้าของสวนปาล์ม ประมาณ100ไร่สำหรับปาล์มซึ่งจะมีเป็นแบ่งเป็น3รุ่นนะคะก็คือรุ่น รุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นโตรุ่นเก็บเกี่ยวได้คือรุ่นนี้นะคะที่พี่ก็บอกส่วนวันนี้ที่เรามาดูนี่อีกประมาณ2 เดือนแกจะเก็บเกี่ยวได้นะคะแล้วก็
อาจถ้ามีเวลาจะอาจจะมาดู
ถ้ามีเวลา <laughs> เดี๋ยวจะมา
<laughs>
ต้องบังคับพี่เขามาค่ะอย่างวันนี้เราก็บังคับพี่เขามาคือพี่เขาไม่ได้มาส่วนนี้ประมาณ4 เดือนแล้วนะคะคือไม่มีเวลาจริงๆแต่ตอนนี้เขาจะเก็บข้อมูลดูว่าของเราสวนปาล์มของคุณพี่เขาที่จะใช้กับซูเปอร์กรีนเขียวซูเปอร์กรีนแคปซูลฮิวมิกพัทของเราตัวนี้นะคะ
แต่ นี่ครับใช้ตัวนี้ ครับ
ว่า ผลออกมาจะเป็นยังไงแกถึงจะกล้าพูดได้เต็มปากซึ่ง คุณพี่สุรพรของเราเนี่ยรู้จักกับสมาคมที่เขาใช้กับสวนปาล์มเนี่ยเยอะมากในแถบอำเภอบุญทลิกนี่พืชเศรษฐกิจของเขาก็คือ ปาล์ม
ยางพารา
ยางพารา
มันสำปะหลัง
มันสำปะหลังนะคะแล้วก็ข้าวนะคะ
อ่าฮะ
ซึ่งปีนี้แกน่าจะเก็บ ได้ทุกอย่าง ส่วนยางพาราเดี๋ยวเทคต่อไปเราจะมาดูยางพาราของพี่เขาเพราะว่าเขามีอยู่ประมาณ1,000 ไร่กับเครือญาติเหมือนกัน
ตอนนี้ยังไม่เปิดเผยยังอันนี้ไว้ก่อน
อันนี้ยังไม่เปิดเผยนะคะพี่ยังไม่ก่อนนะคะ
<laughs>
ค่ะสำหรับวันนี้ถ้าท่านไหนสนใจ ศึกษาหรือว่าสอบถามวิธีการใช้หรือว่าวิธีการบำรุงรักษาดูแลต้นปาล์มนะคะ
ถือเป็นศูนย์การเรียนรู้
ก็จะเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้เนี่ย สอบถามมาทางคุณพี่เขาได้คือเบอร์อะไรคะพี่
061
061
เดี๋ยวนะคะดูเบอร์ก่อน
เอาดู เอา
ลืมแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูได้เราได้เดี๋ยวเราได้อยู่
มี ปกติมันมีหลายเครื่องนะ เผื่อลูกนี้ตัวมา
<laughs>
061 019
061019
2989
2989นะคะทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะเบอร์ของคุณพี่สุรพรนะคะ 0610892989 นะคะ ที่อำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานีของเราแถบอีสานก็สามารถปลูกปาล์มได้ดีไม่แพ้กับภาคใต้นะคะ คุณพี่เขายืนยันแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ